ตุ๊ต๊ะเขย่าจอมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ตุ๊ตาอยู่ในงาน Cleo Beauty Camp สองพันสิบหก นั่นเอง เป็นงานที่สาวๆทุกคนนี่อยากมามากๆ เพราะว่าเป็นการรวบรวมคลังเครื่องสำอาง ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นคลังเครื่องสำอาง โอ้โห มากมายหลายแบรนด์มากจริงๆนะคะ กว่าพันชนิดค่ะ วันนี้แน่นอนค่ะตุ๊ตาได้รับเกียรติมาที่งานแห่งนี้ แล้วก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมทุกซอกทุกมุม เกี่ยวกับเครื่องสำอางหลากหลายแบรนด์ รวมถึงมีเครื่องสำอางก็ต้องมีบล็อกเกอร์สาวใช่ไหมล่ะคะแน่นอนที่สุดค่ะ นอกจากเครื่องสำอางแล้วก็คือการถ่ายรูปนั่นเอง ใส่ชุดแบบนี้นานๆจะได้ใส่ค่ะคุณผู้ชมแชร์กันสักนิดนึง และยังมีอีกหลายมุมนะคะ มี prop เยอะมาก เดี๋ยวตามไปดูกันว่าไฮไลท์เด็ดในงานวันนี้มีอะไรให้ถ่ายรูปกันบ้าง อ่ะพอประมาณหนึ่งแล้วเนาะแล้วมีอีกหลายมุมเลย แต่พอถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว เราไปดูห้องคลังเครื่องสำอางด้านนู้นกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงเวลาเปิดคลังแสงอาวุธ เอ้ย ไม่ใช่คลังเครื่องสำอางกันแล้ว โดยในงาน Cleo Beauty Camp สองพันสิบหก จะแบ่งเป็นจุดที่ดูแลผิวของคุณผู้หญิง ตั้งแต่หัวจรดเท้า ซึ่งก็มีบล็อกเกอร์ชื่อดังมากมายร่วมทดลองทุกแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Ice Party คิราริสตา แมทคิตตี้ บัวบลิงและอีกมากมาย รวมถึงนักแสดงวัยรุ่นก็ไปร่วมกัน test ด้วยไม่ว่าจะเป็นเอมสาธิดา ชาชา หญิงหญิง และเบนจากสงครามนางงาม ใครที่ชอบแบบไหนก็แปะสติกเกอร์เพื่อโหวตให้เป็นตัวที่ใช่สำหรับผู้หญิง การบำรุงริมฝีปากก็มีอันนี้ชอบสุดๆค่ะ เวลาทาลิปบาล์มให้แตะเบาๆพอนะคะ แบบนี้ค่ะ รวมถึงขวัญใจของตุ๊ตาอย่างลิปสติก ยืนอยู่จุดนี้นานมากค่ะ เพื่อเลือกสีที่ปรี๊ดปราดให้สะดุดตาคุณผู้ชมกัน งานนี้ถูกใจทุกคนตรงที่ไม่มี บี เอ คอยยืนกดดันเหมือนตอนเราเลือกซื้อในร้านนั่นเองค่ะ และอีกมากมายที่ไล่เรียงให้ฟังไม่หมดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอบล็อกเกอร์สาวสวยผิวว้าวอย่างบัวบลิงไปพูดคุยกับเขาดีกว่าค่ะ ว่าทำไมถึงยืนอยู่โซนนี้นานจัง หรือว่าจะชอบ blush on เอามากๆนะ
ก็แบบรู้สึกว่าการที่แก้มเรามันมีสีมันจะทำให้ดูไม่ป่วยไง แล้วก็จะดูแบบ
อืม
เฮ้ย เป็นผู้หญิงเริงร่าอะไรแบบนี้เออ
เออ ชอบมากเลยทำไมฉันจะต้องมีท่าอะไรตลอดเวลาเป็นผู้หญิงเริงร่าอะไรอย่างงี้
เป็นผู้หญิงเล่นใหญ่นะ
อ่ะฮะ
อ่ะ
แก้มในส่วนของแก้มที่เราจะมาเติมสีสันให้จะต้องเป็นตัวไหนที่พี่บัวแบบเอออยากจะแนะนำอะไรอย่างงี้
จ้ะ อือหือ ตัวที่พี่ฟินสุดเลยนะคะก็คือตัวนี้นี่เป็นสติกเกอร์ที่พี่แปะไว้เอง
ค่ะ อ่าซึ่ง
ฮ่าเป็นแบบแปลว่าชอบแล้วก็จะแปะสติกเกอร์ไว้อ่า
อ่า อันนี้คืออะไรคะทำไมมันต้องมีตุ้งติ้งมีห้อยอะไรเพิ่มอีก
คือแบบมันเป็นแบบว่ามีเป็นตัวแปรงด้วยไม่ใช่
ลิปสติกเฮ้ยไม่ใช่
เป็นแปรงค่ะ
อ๋อเป็นแปรง
นี่ก็คือเป็นบรัชที่เจเจชอบอ่าเป็นแบบ
อ่า ว่าไงคะเจ๊ทำไมต้องชอบ
คือมันไม่ใช่เป็นสีเดียวมันมีมีมิติไง มันมีแบบสีชมพูอ่อนชมพูเข้ม
อ่า
แล้วก็มีสีส้มด้วย
อ๋อ ไม่ใช่ให้เลือกนะคะคุณผู้ชมคือมันต้อง
พอ เออ มันต้องแบบวนๆ
วนอ่า
หรือถ้าใครชอบชมพูก็เอาแต่สีชมพูก็ได้
อ่า
ใครชอบแนวส้มอ้าววันนี้อยากจะเป็น tangerine อ่ะก็ก็หาส้ม
อ่า อ่าได
อ่า แล้วก็แบ้บว่าเป็นสองลุคถ้าอยากได้นัวๆ ก็ปั่นมันไปเลยสองอันทางหน้านะคะ <laughs>
ค่ะ ปั่นหมดเลย <laughs> เมื่อทั้งลองทั้งเล่นทุกแบรนด์หลากหลายผลิตภัณฑ์แล้ว เราก็เข้า Beauty Lab กัน ที่เลือกทดสอบประสิทธิภาพของสำลีตัวช่วยในการทำความสะอาดผิวหน้าของเรา ที่ต้องเลือกให้เหมาะกับผิวของตัวเอง ไม่มีขอบสำลีที่คมเกินไปจนบาดผิวหน้าให้รู้สึกระคายเคือง และทำความสะอาดได้ดี ที่สำคัญต้องเช็ดแบบเบามือที่สุดนะคะแต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ สองสาวห้าวอย่างเอมและชาชา มีเคล็ดลับมาบอกสาวๆ เป็นการส่งท้ายความสนุกมีสาระในคลังความงาม Cleo Beauty Camp สองพันสิบหก นี้กันค่ะ
ทุกอย่างมันกลับไปสู่ความการบำรุงผิวอะค่ะ ไม่ว่าเราจะดูแลยังไงหน้าเราที่หน้าสดเนี่ยเราต้องบำรุงให้ดีที่สุดค่ะ
อ่า ดีที่สุดงั้นล้างเลยค่ะตอนนี้
ได้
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 ได้ได้เสียงสูงมากเลยได้จริงๆฮะ
ได้ เสียงสูง
ได้จริง
ได้ได้ฝากด้วยละกันว่าทุกคนให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็ มั่นใจความมั่นใจของผู้หญิงนี่แหละสำคัญสุดค่ะ
อ่ะชาชา
ใช่แล้วก็อย่าลืมแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ล้างหน้าก่อนนอนก่อนอาบน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าก็ เพราะว่าก็
ยัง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 
เพราะก็
ไม่ล้างได้ไหมพรุ่งนี้ก็ต้องแต่งอีกอ่ะ
ลองดูลองดู
เราเคยคิด เราเราเคยคิดแบบนั้นค่ะ เราเคยคิดแบบนั้นไม่ไม่ดีค่ะไม่ดีค่ะ
เคยอยากให้แบบดึงเครื่องสำอางออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นแบบเป็นแผ่นมาสอะแล้วก็พอเท้าใส่กลับ แต่ว่าไม่ดีจริงๆ คืออย่างที่ชาบอกมันต้อง cleansing ให้สะอาดในทุกๆวัน
สะอาดที่สุด
ถึงแม้บางทีกลับบ้านไปตีสาม
ก็ต้องล้าง
ออกอีกทีหกโมงก็ต้องล้างค่ะต้องล้าง